สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
Peach Popsicle
ภาษาอังกฤษล่ะคะ
Peach Popsicle
อืม แล้วมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างคะ อันนี้คืออะไร
นม milk
อันนี้คะ
โยเกิร์ต yogurt
อืม
เยลลี่ jelly
อืม อันนี้คะ
ลูกพีช peach
แค่นี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีไหม วันนี้นะคะเราจะใช้อุปกรณ์อันใหม่ที่เพิ่งได้มา ตื่นเต้นมาก โซกุสนุกมาก เดี๋ยวจะทำยังไงมาดูกันเลย ก่อนอื่นทำส่วนผสมโยเกิร์ตนะคะ ลุยเลย ใส่กรีกโยเกิร์ต สองสาม ช้อนนะคะ ไม่ต้องเป๊ะค่ะ เป๊ะอย่างอื่นมามากแล้ว วันนี้ป้อมใช้รสน้ำผึ้งเลยไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่ม แต่ว่าถ้าชอบหวานมากขึ้น ก็ลงตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็เติมนมลงไปนิดหน่อยค่ะ ให้มันเหลวๆ จากนั้นก็ใส่เนื้อลูกพีชที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้วอะค่ะ แล้วก็เอาทุกอย่างคนปนกันเลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาพักไว้ก่อนนะคะ ชั้นแรกเราจะทำเป็นชั้นเยลลี่นะคะ เอาเยลลี่ที่ชงไว้ตามกล่องแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย วันนี้ป้อมทำรสพีชนะคะ เมื่อชั้นเยลลี่เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาชั้นกรีกโยเกิร์ตใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ป้อมใช้โซกุค่ะ ก็เลยรอแค่ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ เลิศมาก แต่ถ้าใครใช้ตู้เย็นธรรมดาอาจจะต้องรอนานนิดนึงนะคะ แล้วก็ตบตามด้วยชั้นเยลลี่สุดท้ายค่ะ เป็นอันจบ แอแออยากกินกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ รู้น่ะ มาเลยไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้ slow motion ว่าหน้าตาของความสุขเนี่ยเป็นยังไงให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวหวังว่าทุกคนที่บ้านก็คงจะชอบนะคะ และยังไงก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย